สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้านะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาแนะนำเกี่ยวกับยาสระผมนะคะ ยาสระผมที่เจี๊ยบใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ ขอบอกว่าใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีบอกต่อค่ะ เป็นยาสระผม ยี่ห้อวาริสค่ะ ที่ใครๆก็ใช้กันนะคะ หน้าตาขวดจะเป็นแบบนี้นะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือยาสระผมที่เจี๊ยบใช้อยู่ทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็ใช้2คนนะคะ เพิ่งจะหมดไปครึ่งขวดเองนะคะ ยังไม่ครบ1เดือนเลยนะคะ วันที่10ที่จะถึงนี้ก็จะครบ1เดือนแล้วนะคะ ใช้ได้นานมากนะคะ ใช้ดีหอมนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งนุ่มนะคะผม นะคะ ขวดนี้นะคะจะมีส่วนผสมอยู่4ตัวนะคะ ก็จะมีดอกอัญชัน ขิง บาระเพ็ดใบหมี่ค่ะ ดอกอัญชันนะคะจะทำให้ผมดกดำมีน้ำหนักลดร่วงทรงอกค่ะ ขิง ทำให้รากผมแข็งแรงเร่งผมยาวค่ะ บาระเพ็ดดีท็อกผมบำรุงผมช่วยทำให้ผมเงางาม ลดคัน ลดร่วงนะคะ ใบหมี่นะคะทำให้ผมนุ่มสวยลดคันลดรังแคลดการอักเสบค่ะ ยาสระผมสมุนไพรเข้มข้นขวดนี้นะคะ ไม่ใส่สารแต่งสี ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน และไม่มีสารโซเดียมลอรินซัลเฟตหรือสารเคมีใดๆนะคะ เด็กและผู้ใหญ่สามารถใช้ได้นะคะ คนท้องก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีใดๆนะคะ เจี๊ยบอยากให้ใช้นะคะสำหรับ คนที่มีปัญหาเรื่องผมบาง ผมร่วงเยอะ ผมหงอกเร็วนะคะ ผมแห้งแตกตาย ผมไม่มีน้ำหนัก ฟูอะไรประมาณนี้นะคะเจี๊ยบแนะนำให้ใช้ขวดนี้นะคะ ใช้ขวดแรกนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ เพราะว่ายิ่งสระผมยิ่งนุ่มนะคะ เด็กที่มีปัญหาผมบางหรือว่ามีเหานะคะ แนะนำขวดนี้นะคะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ ใช้ดีนะคะทำให้เหา จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆของเด็กๆก็จะมีเหาเยอะนะคะ ใช้ขวดนี้ได้นะคะ ปลอดภัยนะคะ เด็กๆใช้ได้นะคะ คนท้องก็ ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยทั้งแม่และเด็กในท้องนะคะ เพราะว่าขวดนี้นะคะเราผลิตจาก สมุนไพรธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ 100% นะคะ ไม่มีสารเคมีเลยนะคะ สกัดเข้มข้นด้วยนะคะสระแล้วหอมหอมกลิ่นดอกอัญชันเลยค่ะ แต่ ท่านที่นะคะ ชอบทำสีผมนะคะ เวลาทำผมบ่อยๆผมก็จะโดนความร้อนแล้วก็สารเคมีจะกัดผมทำให้ผมแห้งฟูไม่มีน้ำหนักนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ มันไม่ไปทำปฏิกิริยากับเคมีที่เราทำมานะคะ มันจะช่วยปรับให้ผมเรามีชีวิตชีวารากผมแข็งแรงและสีผมที่เราทำมา มันจะทำให้เงางามสวยขึ้นด้วยนะคะ ผม นุ่มขึ้น ดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องเว้นระยะเลย ไม่ต้องเว้นระยะเลยนะคะ สามารถสระได้ทันทีนะคะสำหรับท่านที่ร่วงเยอะนะคะ แนะนำให้สระทุกวันตอนเช้านะคะ ประมาณ1 เดือนค่ะ แล้วผมก็จะค่อยๆร่วงน้อยลงนะคะ สระผมปกตินะคะ ยาสระผมนี้ดีอยู่อย่างนึงก็คือสระนวดอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ เราไม่ต้องใช้ยาสระผมที่เป็นครีมนวดอีกขวดนึงนะคะ เราใช้ขวดเดียวจบค่ะ ไม่ต้องเสียเวลามานวดอีกนะคะ เจี๊ยบชอบมากเลยนะคะ ขวดนี้ยิ่งสระยิ่งนุ่มค่ะ แล้วผมก็ร่วงน้อยลง เมื่อก่อนเจี๊ยบอะ ผมจะแห้งฟูนะคะ ตรงปลายจะแตกเยอะ เหมือนไม้กวาดมากเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวดูสิคะ ผมเริ่มมีชีวิตชีวาเงาขึ้นนะคะ ผมไม่ค่อยฟูนะคะ แล้วก็ไม่ร่วง ไม่ค่อยร่วงแล้วนะคะ แล้วก็สระ ง่ายนะคะดูสิ นะคะ เวลานั่งรถเนาะผมไม่พันกันเลยนะคะ ลองใช้ดูนะคะ เปิดใจ ใช้เลยนะคะอันนี้เจี๊ยบรับรองได้เลยนะคะ ใช้แล้วจะติดใจทุกคนเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายเด็กๆก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ปลอดภัยค่ะนี้มีอย.รับรองด้วยนะคะนี้ โกดังนะคะจะอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ ขายดีมากเลยนะคะนี้เพราะว่าทุกคนใช้แล้วติดใจค่ะ ลองใช้ดูนะคะยาสระผมยาริสนะคะราคาแค่หลักร้อยเองนะคะแถมส่งฟรีด้วยนะคะลองเปิดใจดูนะคะสำหรับคนที่หัวล้านผมบาง ร่วงเยอะแห้งฟูไม่มีชูตัวผมแตกปลายนะคะหรือว่าคนที่ทำสีผม บ่อยๆนะคะก็ ลองใช้ขวดนี้ได้เลยนะคะใช้ขวดแรกนะคะอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะ เห็นความเปลี่ยนแปลงของเส้นผมแล้วนะคะเย็บใช้ครั้งแรกนี่นะคะผมนุ่มมากเลยนะคะแบบ แล้วก็หอมหอมที่สระแบบนั้นรู้เลยว่า ผมเราเริ่มมีน้ำหนักนะคะ อันนี้แนะนำขวดนี้นะคะแล้วก็ผมมันก็จะเริ่ม รู้สึกว่ามันจะเริ่มยาวขึ้นนะคะแล้วก็มีนะคะลูกผมขึ้น มาบ้างแล้วนะคะนี้เริ่มยาวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มยาวแล้วค่ะ ใช้ดีค่ะเจี๊ยบอยากแนะนำนะคะขวดนี้ลองใช้ดูลองเปิดใจดูนะคะ สำหรับ คนที่รักผมนะคะ สำหรับท่านที่กลัวผมดกกลัวผมหนา ไม่แนะนำให้ใช้นะคะเพราะว่า ยิ่งใช้ยิ่งผมดกนะคะยาสระผมขวดนี้นะคะก็จะเป็น สี น้ำเงินม่วงๆนะคะ ฟองเยอะมากค่ะสระและนุ่มนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากแล้วก็เข้มข้นค่ะ สระทุกวันตอนเช้านะคะสำหรับคนที่ผมร่วงเยอะนะคะ ใช้ประมาณ1 เดือนนะคะผมก็จะค่อยๆปรับสภาพของเราให้ดีขึ้นนะคะ ลองใช้ดูนะคะขวดนี้ราคาแค่หลักร้อยเองนะคะไม่แพงค่ะแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะขวดนี้ใช้ได้นานมากเลยนะคะประมาณ 1-2 เดือนค่ะอันนี้จะใช้2คนนะคะ วันที่10นี้ก็จะครบ1 เดือนแล้วนะคะเจี๊ยบเพิ่งใช้หมดไปครึ่งขวดเองนะคะใช้นานมากแล้วก็คุ้มด้วยนะคะดูสิคะ ผมเจี๊ยบเริ่มมีน้ำหนักนะคะไม่ฟูนะคะแล้วผมก็ไม่แตกปลายด้วยนะคะ แล้วก็ลูกผมเริ่มขึ้นนะคะเมื่อก่อนเจี๊ยบเป็นคนที่ผมบางเพราะว่าร่วงเยอะมาก นะคะแล้ว ยิ่งสระนี่ยิ่งบางมากเลยนะคะ ดูนะคะ สวยไหมคะ สวยไหม ก็เจี๊ยบขอแนะนำนะคะสินค้าตัวนี้ตัวใหม่ของเจี๊ยบนะคะเจ้าแรกที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ ถ้าสนใจจะมาเป็นตัวแทนก็สามารถ ทักมาได้นะคะ ราคาเปิดบิลแค่หลักร้อยเองนะคะขายดีได้กำไรเยอะด้วยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะเป็นตัวแทนขายนะคะขายง่ายกำไรดีค่ะสำหรับท่านที่ต้องการลองสระผมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะเจี๊ยบแนะนำนะคะรับรองว่าขวดนี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะใช้ดีค่ะ ไม่มีสารเคมีใดๆนะคะเด็กๆตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปนะคะใช้ได้นะคะคนแก่อายุ 70-80 ก็สามารถใช้ได้นะคะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะไม่ผิดหวังนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะเปิดใจลองดูนะคะ และจะสวยเหมือนผมเจี๊ยบนะคะอันนี้ยังไม่ได้1 เดือนเลยนะคะ ดูสิ ถ้าสนใจสินค้าหรือว่าต้องการเป็นตัวแทนสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะแล้วก็ขอ ฝากพี่ๆคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะทางเพจ Facebook ของเจี๊ยบก็คือ บายเจี๊ยบรวมสินค้าค่ะแล้วอย่าลืมติดตามช่อง YouTube ให้เจี๊ยบด้วยนะคะอินดี้สบายสไตล์เจี๊ยบค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะถ้าเกิดไม่สะดวกในการติดต่อ ทางเบอร์โทรศัพท์สามารถทักมาทางไลน์ได้นะคะหรือว่า ทางแท็บ Facebook ก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะแล้วเดี๋ยวพบกัน คลิปหน้ากันใหม่นะคะบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ